สวัสดีครับ วันนี้เป็นช่วงบ่ายของวันอาทิตย์ครับ เราก็ แอบมาดูสวนไผ่ซางหม่นที่ราชบุรีเราสักหน่อย มาดูกอไผ่ที่ล้มนะครับ แล้วเราตัดลำต้น จับตั้งขึ้นนะครับ บางกอ ก็ทำท่าจะตายนะครับ แต่ มาดูนี่ครับ ปรากฏว่ามีหน่อใหม่ขึ้นมานะครับ บางกอก็เริ่ม มีกิ่งแขนง ออกมาใหม่แล้วนะครับ มาดูกอนี้นะครับ แต่กิ่งอ่อนออกมาเยอะเลยนะครับ ก็น่าจะไม่ตายนะครับ กอนี้ก็เช่นกันนะครับ แตกใบอ่อนออกมาเยอะพอสมควร ตรงนี้ก็เป็นอีกโซนหนึ่งนะครับ ซึ่งแตกกิ่งอ่อนออกมาเยอะแล้วนะครับ ก็น่าจะรอดแล้วนะครับ ตรงนี้ก็แตกออกมาแล้ว กอข้างหน้า ก็แตกกิ่งอ่อนมาเยอะเลยนะครับ กอนี้ก็มีการแทงหน่อออกมาใหม่แล้ว นะครับ ส่วนต้นนี้นะครับเป็นการ แยกเหง้าสดออกมาปลูกนะครับจากกอที่ล้ม ก็แตกใบอ่อนออกมาแล้วก็น่าจะรอดแล้วนะครับ มาดูกอนี้กันบ้างนะครับ กอนี้แตกกิ่งอ่อนออกมา เยอะพอสมควรนะครับ แล้วก็มีการ ออกหน่อหลายหน่อแล้วนะครับ ก็น่าจะไม่ตาย ส่วนเหง้านี้นะครับเป็นการขุดเหง้าสดมาปลูกนะครับยังไม่มีการแตกตาเลย ก็ต้องมาลุ้นกันว่าจะรอดไม่รอดนะครับ มาดูไผ่ซางหม่นกอนี้กันบ้างนะครับ เนื่องจากมีลำที่โดนลมเอ็นไปนะครับเราก็เลย ตัด ลำต้นออกนะครับ มาดูผลของเขานะครับก็คือ แตก กิ่ง ออกกิ่งแขนงออกมาเยอะเลยนะครับ ซึ่งอันนี้เราก็จะเอาไว้ตอนต่อนะครับ ก็ มองโลกในแง่ดีก็เป็นโอกาสที่เราจะได้กิ่งตอนนะครับ เรามาสังเกตนะครับตุ้มตอน ที่เราเคยตอนไว้นะครับ สังเกตว่าบางตุ้มก็ออกรากช้านะครับ พอมีการ ตัดลำต้นออกนะครับ กิ่งตอน ที่อยู่ใกล้ชิดกับ บริเวณที่ตัดลำต้นออกก็ออกรากแล้วนะครับ ดูสภาพโดยรวมนะครับ ของกอไผ่ที่ล้มนะครับและเรามีการตัดลำต้นและจับตั้งขึ้นใหม่ ก็ดูแล้วไม่ตายสักกอนะ มาดูขนาดของลำไผ่ซางหม่นของเรากันบ้างนะครับ อายุกอนี้ก็ประมาณ เข้าปีที่สามนะครับ ลำที่ขนาดใหญ่เนี่ย ประมาณสี่นิ้วแล้วนะครับ ของเราเนี่ย มีการให้ระบบน้ำนะครับ แล้วก็ อัดน้ำขี้หมูนะครับ จึงได้ขนาดลำไผ่ที่ ใหญ่มากพอสมควรน่าพอใจเลยนะครับ นี่ก็เป็นอีกกอหนึ่งนะครับ ซึ่งมีขนาดลำแม่ได้สี่นิ้วแล้ว ไผ่ลำแม่ของเรานะครับส่วนใหญ่ จะเกินสามนิ้วแล้วนะครับ แล้วก็ หน่อ ที่เกิดลำแม่ของปีนี้เนี่ยขนาดสี่นิ้วแล้วนะครับ ก็น่าพอใจมากนะครับ แม้ว่าปีนี้ เราโดนพายุหมุนเข้า ที่สวนของเรา ทำให้ไผ่ของเราล้มไปหลายสิบกอ แต่ก็น่าพอใจนะครับที่ว่า กอไผ่ของเรามีการพัฒนาลำได้ลำแม่ขนาดใหญ่เลย นี่นะครับลำที่เอ็นเนี่ยก็เป็น ลำแม่ที่เกิดปีนี้ ก็มีขนาดสี่นิ้วแล้ว นะครับส่วนฝั่งนี้ ก็ ไม่โดนพายุนะครับ ก็ได้ลำแม่ขนาดสี่นิ้วแล้ว โดยภาพรวมนะครับ ลำแม่ที่เกิด ปีนี้นะครับ มีการพัฒนาลำ ขนาดสี่นิ้วแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวมาติดตามกันดูนะครับว่า เข้าฝนปีหน้านะครับไผ่ของเรา จะมีการพัฒนาลำขนาดไหน วันนี้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ